สวัสดีค่ะมื้อนี้จะมาเฮ็ดซุปหน่อไม้เนาะค่ะซุปหน่อไม้สไตล์สไตล์สาวอุดรค่ะ ก็มีแค่นี้นะคะอุปกรณ์เครื่องผสมที่เห็นในนี้มีพริก มีหอมมีถั่วลิสงป่นนะคะ แล้วก็หน่อไม้หน่อไม้ใส่ใบยะนางเรียบร้อยนะคะแล้วก็งาขั่วค่ะเอาเริ่มเลยนะคะ อันนี้ใส่เลยค่ะ แล้วก็ใส่พริกป่นนิดนึงค่ะ แล้วแต่คนมักเผ็ดบ่เผ็ดเด้อค่ะเด้อนี่นี่บ่กินเผ็ด แล้วก็ใส่อ่าถั่วลิสง ค่ะถั่วลิสง บ่มีหยังหลาย แล้วก็ใส่งาค่ะใส่งาแล้วก็ หอมนี่ไข่ใส่สุดท้ายเด้อตามนี่เข้ากันนิดนึงก่อนค่ะ โอเคค่ะใส่หอมนะคะ ใส่ปลาร้าค่ะ ใส่ปลาร้า ใส่ผงชูรสนิดนึง ขาดบ่ได้ผงชูรส อืมพอแล้วค่ะตามให้เข้ากัน จะเสร็จแล้ว หอมเลยแบบนี้ค่ะ ถ้ามีไข่ต้มเข้ากันเลยค่ะไข่ต้มแล้วก็ผักเครื่องเคียง บ่อ้วนแล้วค่ะเด้อนี่กินเลยกับบ่อ้วน ค่ะมากินข้าวค่ะมื้อนี้กินข้าวกับซุปซุปหน่อไม้นะคะเพิ่งเฮ็ดแล้วเมื่อกี้นี่อ้าวลูกเอา กินกินข้าว ซุปหน่อไม้ สไตล์อุดรบ้านเฮา ใส่งาน้ำ อืมลูกชายก็กิน มันฝรั่งทอดกินข้าวเพิ่งแล้วค่ะ โอเค อยากทำกินน้ำแม่
อีเท้าเหวียเปียมา
อืมอันนี้กินข้าวอร่อยไหม
มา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 
อืม
มามาบ้า บึ้ม
ตอนนี้ไข่ต้มน้ำจะเข้ากันเลยค่ะ งาน้ำโดด แต่ว่ามีปลาทอดอยู่
กินข้าว
อืมอืม งาหอมหอมค่ะ อืม
เท้าดวงด้วย
อืม
ไง
เอาอีกเหรอ อืมมาเมียมาฟังนี่ไว้ให้อืมอืม
ไหน ไหน
เลย อาหารอีสานนะคะ กินยังไงกับบ่อ้วนดอก มันบ่มีไขมัน อืม อร่อยมาก ถ้ามันผักหลายนะ ผักขังเครื่องหลาย อืม อืมต้องหาลูก อืม
แบม
ถั่วไหม ถั่ว
อืม
อืม อืม แล้วเอา กินของอันนี้เลย
อะไร
ถั่ว
ถั่ว
ถั่วฝักยาว
ถั่ว
อือฮึ ผักบานเท่ากับถูกถูกค่ะ ผัดลิ้นดัว ไม่มีสารเคมีหรอก ผัดอยากมีทีแล้วล่ะ ปลูกไว้ตามบ้าน หอมถั่วดิน แซ่บ หอมถั่วดินค่ะ เดี๋ยวค่อย ให้วิดีโอมาให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวติดตามในเด้อค่ะเด้อเป็นกำลังใจให้กันนะ ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
<laughs>